สบายดีสบายดีเนาะมีจันดาวเทียมยินงูนเสถียรว่าแก้ปัญหาที่ว่าอ่าสัญญาณบูขืนหรือว่าขาดเซิร์ฟเวอร์แต่เราจะมีวิธีแก้คือการอัปเดตสายตัวนี้นี่จากกล้องกล้องกล้องตัวลุ่มเลยเป็นตัวแม่เทิงนี้เป็นตัวลูกเนาะที่ว่าเราต้องจะอัปเกรดลงไปตัวนี้แต่กล้องตัวแม่ต้องเป็นกล้องที่ว่าสมาร์ทเบิ้องได้ครับ เนี่ยสายกันอัปเกดแล้วเราจะส้างให้ไหมจะเบ่งคลิปการส้างสายต่อไปตอนนี้จะเบ่งการอัปเกตด p2p ก่อนเสียบสายใสย่ อ่ะจบขอถ่าเบ่งนะคนรีโมทเริ่มเปิดสวิตช์เครื่องตัวลูกอ่ะเพิ่งในหน้าจอแะ้วประมาณ35ิาวิมันกะขึ้นแล้วเปอร์เซ็นต์นะ ถากองก็มีปัญหาคนนี้เซนแล้วขึ้นแล้วเนี่ยขึ้นแล้วตัวนี้เปอร์เซ็นต์ตัวนี้มันจะหอนลอย จึงจะสมบูรณ์ในสอครั้งมันจะเห็หุหอนลอยสองครั้งถือว่ากล้องตัวนี้ได้อัพเพิ่มแวร์ลงไปจากเครื่องตัวแม่ลงไปเครื่องตัวลูก การทำสายอัปเกรดนะครับจะวางคลิปลงไมเลอรตัวนี้ แม่เมื่อเต็มร้อยมันจะขึ้นอีร้อยอีกเทอหนึ่งนี่เปอร์เซ็นต์ตัวนี้เต็มร้อยก็เท่าว่าโอเคเอาไปใช้ได้เลยโอเคเน่ได้บึงได้ปกติเลยว่าจะเปลี่ยนซองได้ซองไหนกับบึงได้ถ้าชอบคิมนี้กับคนไลก่กดแร์ให้เลยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจหรือว่าสนานะฮู้อีในต่อไปอีก